มาแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการบ้านชุดที่ สิบห้า กันค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าเราจะทำใบงานอันไหนกัน ให้เด็กๆมาดูพร้อมๆกับคุณครูตูนนะคะ อ่าใบงานของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเนี่ยเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยนะคะ เขียนตามเส้นปะและอ่านคำศัพท์พื้นฐานอ่าเด็กๆคะเขียนตามเส้นปะเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆค่อยไปเขียนแต่ตอนนี้นะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามคุณครูตูนนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะเด็กๆอ่าคำแรกนะคะอ่านว่ากล้วยอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ กล้วย อ่าต่อไปเรามาดูคำที่สองกันค่ะเด็กๆ เด็กๆฟังคุณครูตูนก่อนนะคะคำที่สองอ่านว่าแตงโม อ่านพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ แตงโม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่าต่อไปข้อที่สามค่ะคำที่สามเรามาดูพร้อมๆกันคำที่สามอ่านว่ามะพร้าว อ่าอีกรอบนึงนะคะเด็กๆมะพร้าว เก่งมากเลยค่ะต่อไปเรามาดูคำที่สี่กันนะคะเด็กๆคำที่สี่นะคะอ่านว่าส้ม อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆส้ม อ่าเมื่อเด็กๆอ่านกับคุณครูตูนเสร็จแล้วเด็กๆต้องอะไรคะเขียนอะไรเอ่ยเขียนตามเส้นปะใช่ไหมคะและที่สำคัญเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูตูนเป็นยังไงคะระบายสีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็อย่าลืมเขียนตามรอยปะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วเอามาส่งให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูตูนขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ